ไปตายซะไป
เกือบไปแล้ว นี่นาย ขอบใจมาก
ไปขยี้มันให้เละกัน
นี่พวกมันมากันแล้ว
เข้ามาเลย
เฮ้ย หน่อยพวกแก ตายซะไป
เฮ้ย เฮ้ย เอาคน หน่อยพวกแกเฮ้ยตายซะเฮ้ย
ลุมยิงมันเลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ทำได้ไงวะเนี่ย
ไม่ต้องอึ้งขนาดนั้นก็ได้ ไปกันดีกว่า
อ๋อ นั่นมันรูปอะไรวะน่ะ เดี๋ยวนะ รูปนี่มัน เจ้านั่นนี่วะ
นี่แกมันทำจากอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาไปกินเฮ้ยอย่า
นี่แกทำได้แค่นี้เองงั้นเหรอ ไม่ได้เรื่อง
โอ้โหโอ้ยฉันเจ็บนะเว้ยแต่เดี๋ยวนะเออ
เดี๋ยวนะ เอานี่ไปกิน ฉันกลับมาแล้ว
แกนี่มันไม่กลัวตายจริงๆเลยนะ
มันใช้ไม่ได้ผลกับฉันหรอก โอ้ย เฮ้ยโอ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 ้ย สวัสดีสหาย
ว่าไงลาดคาเมล่าแมน
มากันไม่หยุดจริงๆเลยนะพวกแก
ระวังนะ
เข้ามาเลย แกก่อนเลย
เฮ้ยฉันโดนดูดโอ้ย
ย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่เก่งจังวะ
เฮ้ย หน่วยคาเมล่าแมนจู่โจม มากันแล้วเหรอ
พวกนายกลับมาแล้วสินะ
แล้วก็จัดการได้อีกกระจอกชะมัดเลย
เดี๋ยวพวกเราจัดการให้
สวัสดีเพื่อน
ขอบใจมาก
พวกแกมาจากไหนกันเยอะแยะอ๋ออ๋อ อ๋อ
มาสู้กับฉันสิไอ้เจ้าเบือก
เฮ้ยอย่ามาดูถูกกันนะเว้ย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยโอ้ยไม่โดนเลยว้าอ๋อร้อนร้อนร้อน
เจอนี่เป็นไงล่ะ
โอ้ย โอ้ย
ย่า หล่นได้ถูกที่ดีนี่ โอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้โหพระเจ้า
สวัสดีคาเมล่าวูเวน ว่าไง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ฮะ
รวมกัน จนถึงวันสุดท้าย
ได้เลย จนกว่าจะวันสุดท้าย